สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน วันนี้มาพบกับผมครูออฟ นายวุฒิศักดิ์คงแถลงกับรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กันนะครับสำหรับวันนี้ครูออฟจะมาสรุปเนื้อหา unit ที่ หนึ่ง หรือบทที่ หนึ่ง สั้นๆ เพราะว่านักเรียนได้เรียนรู้กันไปบ้างแล้ว เป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะลูก และท้ายคลิปครูก็จะพาเฉลยแบบฝึกหัดในบทที่ หนึ่ง กัน ซึ่งครูได้สั่งให้นักเรียนไปทำมาแล้ว ถ้านักเรียนคนไหนพร้อมแล้วเตรียมหนังสือขึ้นมา เรียนรู้ไปตามๆครูและทบทวนไปตามๆครูเลยครับ ผู้ปกครองสามารถให้คำแนะนำด้านข้างได้นะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลย
Unit one. You and Me.
อ่า Unit 1 You and me ชื่อบทคือ You and me นะครับ เข้าสู่เนื้อหากัน เลย
First try.
Number one. Listen and say.
Hi, I'm Sam.
Hello, I'm Jenny.
อ่าสำหรับ you and me คือคุณและฉัน เมื่อเราเจอกันก็ต้องมีการทักทาย การนำเข้าสู่บทเรียนในที่นี้คือการทักทาย ซึ่งการทักทายมีสองแบบนะครับ ดูดีๆนะครับ ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามครูนะ ผู้ชายบอกว่า Hi I'm Sam ผู้หญิงตอบกลับมาว่า Hello I'm Jenny อ่ามีทั้ง Hi ทั้ง Hello นะครับสำหรับสำหรับการทักทายของเขา แต่คนไทยเราใช้คำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ่าแต่ฝรั่งใช้คำว่า Hi กับ Hello โอเค ต่อไป การทักทายสำหรับภาษาอังกฤษจะมีการทักทายตามช่วงเวลาดังนี้ครับ Good morning Good afternoon แล้วก็ Good evening พอทักทายเสร็จก็จะมีการทักถามถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหมือนคนไทยเราเนี่ยครับว่าเป็นยังไงสบายดีไหมสำหรับฝรั่งจะใช้คำว่า How are you อีกครั้งนะครับ How are you อ่าแล้วคำตอบนักเรียนก็ต้องตอบกลับไปว่า I'm fine ฉันสบายดี thanks ขอบคุณอ่าอีกครั้งนะครับคำตอบคือ I'm fine thanks ขอบคุณ ฉันสบายดี โอเค ต่อเลย ต่อไปครูจะมาให้ข้อสังเกตแล้วก็เทคนิคในการใช้คำทักทายสำหรับ Good morning จะใช้ทักทายในช่วงเช้าจนถึงก่อนเที่ยงก่อน สิบสองนาฬิกา Good afternoon จะใช้หลังจาก สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงก่อน สิบแปดนาฬิกาหรือก่อน หกโมงเย็น พอหลัง หกโมงเย็นเป็นต้นไปเราจะใช้คำว่า good evening อ่ามี สามคำนะครับ Good morning ช่วงเช้า Good afternoon ช่วงบ่าย Good evening ช่วงเย็น พอทักทายเสร็จเราจะจากลากัน ก็ต้องมีการบอกลา Goodbye แล้วก็ bye bye โอเค ต่อกันเลย คำศัพท์ในบทนี้ที่นักเรียนต้องรู้แล้วก็ฝึกพูดนะครับสำหรับคำศัพท์มีดังนี้ครับนี่ครับคำว่า my ดูเมาส์ครูนะครับ my แปลว่าของฉันอ่า your ของคุณ name ชื่อ nice ดี meet พบ โอเค ต่อไปมาดูที่พี่แพนด้าอ่าพี่แพนด้านะครับ Say the words ให้นักเรียนพูดตามนะครับคำแรก name คำที่สอง nice คำที่สาม nanny คำที่สี่ my คำที่ห้า meat คำที่หก milk คำที่เจ็ด you คำที่แปด your และคำสุดท้าย year โอเค ฝึกพูดนะลูก อ่า ต่อไปเลยครับ ต่อไปหลักการทักทายและก็สร้างประโยคคำถาม หลังจากทักทายกันเสร็จ และการตอบสำหรับคำว่า hi กับ hello ที่เมื่อตอนสไลด์แรกที่นำเข้าสู่บทเรียนไปทำไมมีการทักทายสองแบบ ง่ายๆครับ hi จะใช้ทักทายกับเพื่อนที่สนิทกัน เหมือนเพื่อนนักเรียนที่อยู่ห้องเดียวกัน เพราะเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลใช่ไหม แล้วก็มาเจอกันอีกป .หนึ่ง อย่างเงี้ย คือรู้จักกันมาแล้ว สนิทกัน เราจะใช้คำว่า hi แต่กับคนที่เพิ่งรู้จัก เราจะใช้คำว่า hello อ่า เสร็จแล้ว ถ้าเป็นคนที่เรารู้จัก hi เสร็จก็ต้องแนะนำตัวเอง hi I am Off อย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่เพิ่งรู้จัก ทักทายเขาเสร็จ hello เราก็ต้องมีการถามเขาว่าเขาชื่ออะไร การสร้างประโยคคำถามในการถามชื่อดังนี้ครับ What's your name? อ่า What's your name? แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่าเขาชื่ออะไร เช่น I am Off อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปการแนะนำ การแนะนำให้คนรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นแนะนำตัวเอง เราจะใช้คำว่า I am และตามด้วยชื่อเลย เช่น I am Off สำหรับแนะนำเพื่อนให้อีกคนรู้จักที่อยู่ข้างๆ แล้วบอก this is ได้เลยนะครับ เช่นข้างๆครู สมมติข้างๆครูมี Jennie Blackpink this is Jennie Blackpink อ่าสามารถพูดแบบนี้ได้เลยนะครับ ว่า this is นี่คือ Jennie Blackpink อ่า โอเค ต่อไป ต่อไปครูจะพาเฉลยแบบทดสอบกันนะครับเอ่อนักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาตามเลยนะครับสำหรับงานแรกให้นักเรียนวาดรูปตัวเอง โดยให้เติมชื่อก่อนนะครับ My name is เขาเว้นช่องว่างไว้ ให้นักเรียนชื่อภาษาอังกฤษที่ครูเขียนให้มาเติม เขียนเฉพาะชื่อก่อนก็ได้นะลูก ยังไม่ต้องเขียนออก นามสกุลนะครับ ฝึกเขียนชื่อก่อนนะครับ โอเค แล้วก็วาดรูปตัวเอง ระบายสีให้สวยงาม โอเค งานต่อไป เขียนคล่อง ให้นักเรียนเขียนตาม เขามีศัพท์ให้สามคำครับ คำว่า hello ทักทายคนที่เพิ่งรู้จัก คำที่สอง hi ทักทายคนที่สนิทสนมรู้จักกันมาก่อน และคำสุดท้าย names โดยแต่ละคำเขียนสองครั้งนะครับ ลงสองช่องนี้ โอเค ต่อไป ให้นักเรียนจับคู่ตัวละครที่มีอยู่ใน unit ที่หนึ่ง นักเรียนเปิดดูนะครับว่าใครชื่ออะไร ใครเป็นใคร แล้วก็โยงให้ตรง เช่น บิล คือคนนี้ ทีน่าคนนี้ ต่อไปจิม คนนี้ เจนนี่ คนนี้ แซม คนนี้ ซู คนนี้ โอเค เปิดดูทบทวนในเนื้อหาของตัวเองได้นะครับนักเรียน ต่อไปให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ซึ่งประโยคเหล่านี้มีอยู่ในเนื้อหาแล้ว รวมไปถึงสไลด์ที่ครูสอนเมื่อกี้ด้วย สำหรับอันแรก what คู่กับ your name เป็นการถามชื่อ What's your name ต่อไป this is คู่กับชื่อคน ในที่นี้คู่กับ Tina This is Tina ต่อไป my name คู่กับชื่อคนเหมือนกัน แต่ต้องมี is ก่อน กลายเป็น my name is Bill ต่อไป hello ทักทายเสร็จก็ต้องมีการแนะนำตัวเอง Hello I am Jim ต่อไปสุดท้าย nice to คู่กับ meet you เป็นการเอ่อบอกแสดงความรู้สึกว่ายินดีที่ได้รู้จัก อีกฝ่ายก็ต้องตอบกลับเหมือนกัน nice to meet you แต่เพิ่มคำว่า too เข้าไป กลายเป็น nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันอ่าสำหรับการพบเจอกันครั้งแรกนะครับ ต่อไปเฉลยคำตอบแบบฝึกหัดท้ายบทที่เป็นข้อกานะครับ โดย choice จะมีอยู่แค่สาม choice ไม่ใช่ choice กขคแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น choice A B C ข้อไหนถูกกาลงไปเลย ข้อหนึ่งเขาถามว่า ถ้านักเรียนต้องการทักทายและแนะนำตนเองให้เพื่อนรู้จักจะพูดว่าอย่างไร อันนี้รู้เลย อยากแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักในที่ที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก ซึ่งจะไม่ใช้ hi จะใช้ hello ซึ่งไม่มี ฉะนั้นก็แนะนำชื่อไปเลย I'm Sue อย่างนี้นี่เองข้อ B ถูกนะครับ ต่อไปข้อสอง เมื่อเพื่อนทักทายและแนะนำว่าเขาชื่ออะไรแล้ว คือเพื่อนแนะนำตัวเองแล้ว แล้วเราอ่ะจะทักทายตอบพร้อมกับแนะนำชื่อเรา เราต้องพูดว่า แน่นอนครับ ต้องมีการทักทายตอบกลับไปก่อน Hello I am Jenny ทักทายเสร็จก็แนะนำชื่อตัวเองไปเลยข้อ B นะครับ ต่อไปข้อสาม ถ้าต้องการถามชื่อเพื่อน เราจะถามว่า อ่า เกี่ยวกับชื่อของเขา ชื่อของคุณ ก็คือ What's your name นั่นเองข้อ A นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สี่เลย อ่ะ คลิกไว้อีกแล้ว ข้อ สี่ ประโยคที่ใช้ทักทายและแนะนำตนเองที่ถูกต้องคือ ข้อ B นะครับ Hello I'm Tina ทำไมข้อ A ผิดอ่ะครู เพราะข้อ A ไม่มีคำว่า am อยู่ดีๆก็พูดว่า Hello I Tina อะคืออะไร เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ไม่ถูกนะครับ ลืม am A A กับ M หรือเป็นแบบ short I แล้วก็มี M นะครับ ต่อไปข้อ C ทำไมผิดล่ะครู ข้อ C Hello Tina เหมือนไม่ใช่แนะนำตัว เหมือนเป็นการเรียกทักทายเพื่อนที่อีกฝั่งหนึ่งแบบ Hello Tina Hello Tina ไม่ใช่ทัก ไม่ใช่เออแนะนำตัวเองแล้ว เป็นอารมณ์แบบแบบครูทำเมื่อกี้นะครับ ต่อไปข้อ ห้า นักเรียนต้องการแนะนำจิมให้รู้จักกับบิล นักเรียนจะพูดว่าอย่างไร อยากให้จิมรู้จักกับบิล ก็ต้องบอกว่าจิม this is Bill คือเราอยากให้จิมรู้จักกับบิล ก็ต้องบอกว่า this is Bill นี่บิลนะ อ่า ตอบข้อ B ข้อ หก ก็บอกว่าเมื่อบิลกับจิมทั้งสองรู้จักกันแล้วเนี่ย เขาจะทักทายกันว่าอย่างไร ก็ต้องบอกยินดีที่ได้รู้จักนะ อีกคนก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ซึ่งคนที่บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักก็ต้องเป็น Bill nice to meet you แล้วจิมก็ต้องตอบกลับว่า nice to meet you too อ่า ข้อ B อีกคนตอบกลับก็ต้องมีคำว่า too เพิ่มท้ายเข้าไปนะครับ อ่า ต่อไปข้อ เจ็ด อ่า ให้เติมคำให้สมบูรณ์ มีเติมสองคำนะครับ สองขีดสองวรรค เห็นไหมครับ ให้เติมสองคำ โดยคำตอบเขาบอกว่า my name is Bill แสดงว่าประโยคนี้ต้องเป็นประโยคคำถามที่ถามเกี่ยวกับชื่อ ฉะนั้นคำตอบก็ต้องมีคำว่า name มันก็ต้องเป็น what is your name what is your name คือข้อไหนครับ ข้อ A อ่า ต่อไป ข้อ แปด อ่ะ เนี่ย คลิกไปแล้ว Nice to meet you A บอก nice to meet you B ก็ต้องตอบกลับเหมือนกันเลย ครูบอกว่าตอบกลับเหมือนกัน แต่เพิ่มคำว่า too เข้าไป ก็เป็น nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะต่อไปข้อ เก้า ประโยคในข้อใดมีความหมายเหมือนคำว่า my name is Jenny my name is Jenny ชื่อของฉันคือเจนนี่นะ อันไหนเหมือนกัน ก็เหมือน my name is กับ I am เหมือนกันนะครับ เป็นการใช้ตอบชื่อได้เหมือนกัน I am Jenny ก็ได้นะครับ ตอบ A จะบอกว่า this is Jenny ไม่ได้ this is Jenny เป็นการที่เพื่อนแนะนำ Jenny แต่ในคำถามเป็นการบอกด้วยตัวเอง เจนนี่บอกชื่อของเขาด้วยตัวเองนะครับ จะตอบ this is Jenny ไม่ได้ หรือจะมาตอบ your name is Jenny ไม่ได้ เพราะเขาแนะนำเขา เขาไม่ได้แนะนำคนอื่น จะใช้ your ไม่ได้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายเป็นการทักทาย A ทักทายไปว่า Hi I'm Jim ฉะนั้นคนที่เป็น A ชื่อ Jim แล้วเขาก็ต้องถามต่อว่า พอทักทายเสร็จ ครูบอกแล้วทักทายเสร็จก็มีถามชื่อกัน แนะนำเสร็จก็ถามชื่อกันด้วยอ่า What is your name อ่าชื่อของคุณล่ะคืออะไรอ่าตอบข้อ B นะครับ โอเค ครบแล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้ว ครูเชื่อว่าแบบฝึกบทที่หนึ่งของนักเรียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว นักเรียนสามารถนำมาส่งให้ครูได้ในสัปดาห์หน้านะครับ ให้ผู้ปกครองช่วยทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ ลูกฝึกอ่านฝึกพูด ตามประโยคสั้นๆ เช่นการทักทายตามช่วงเวลา Good morning Good afternoon Good evening อ่าการใช้ hi ใช้ hello การถามชื่อ What is your name แล้วก็การตอบชื่อ I am Tina I am Off ฝึกพูดนะครับ จบแล้วก็บอก goodbye bye bye หรือฝึกพูด nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วให้แม่ตอบกลับมาว่า nice to meet you too อ่าสนทนากันเองระหว่างแม่กับลูกนะครับ ฝึกช่วยกันฝึกไปเรื่อยๆนะลูก เปิดเทอม เจอกันเดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบ โอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ